จอมเทียน 11นะคุณท่าน
สวยนะ ว่าโซนเนี้ยที่ใต้เยอะ ใช่ไหมเคยบอกเป็นผู้แพ้ฟังไหมอ่ะ น้ำไม่เลย ผมพี่กลัวน้ำท่วม ผมพี่กลัวน้ำท่วม ผมเก่า ผมเก่าเลยเนี่ยดูต้นไม้ บ้านของ มันว่ามีต้นไม้มีบ้านเขียว สองบ้าน
โอ้ห้องเช่าราคาถูก500พร้อมสระว่ายน้ำด้วยคุณท่าน พูลวิลล่าเซล
เมื่อวานก็เดินนี้
หืม
เมื่อวานก็เดินนี้
เมื่อวานอีซอยนั้น
ซอย
ซอยนี้
เราซอย
นี่ออกซอยได้เลย
ขายมาก มันก็ดีนะมันไม่มีรถไงก็เดินง่ายอยู่ แต่ถ้ามีรถก็ยาก
รถบ้านหลังๆก็โอเคดีๆเห็นไหม เหมือนบ้านที่สมัยก่อน ที่เราอยู่บางแสนสมัยก่อนบ้าน
<laughs>
หลังๆ เนี่ยเหรอโอ้ ใครจะขึ้นไปนอนข้างบนก่อน ดูบันไดนะ
นอร์ดิกนอร์ดิก ตรงนอร์ดิกอะ
สไตล์นอร์ดิกอะนอร์ดิก
มันใหญ่อยู่หน้าบ้าน
ต้องใต้หลังคาไง มันต้องบันไดอยู่ข้างนอกอยู่แล้วอ้วนเพราะข้างในนี่ไงมีบันไดแบบบันไดลิง
ต้องดึงลงมาหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไต่ขึ้นไป นี่น่าจะเจ้าของเดียวกันกับข้างหน้ารู้สงสัยเขาน่าจะเนี่ยเห็นไหมความสูงของตัว
อืม
นี่ไงเจ๊
ยังไงล่ะ
ไม่มีเรื่อง
ของเขาไปหมดเลยบนขึ้น
เนาะ
เออที่ไปโดนเล่นกันเขา
สาย
ที่ต่อที่เขาอยู่เรื่องหนึ่ง
ที่ คอนโด
เออ ที่อยู่อ่ะอยู่บนเนินเขา
มันอยู่บนเขาก็
ใช่
เหมือนเกาหลีที่ไปดูอ่ะ ที่เหมือนมีบันไดมีบันไดทีละหน่อยทีละหน่อย
เออ
มันก็ต้อง ไม่มีบันไดมันก็ต้องเดิน
รถมา อย่าวังยก
ระวังรถนะคะ ไปโดนอะไรมาเนี่ยเป็นเส้นๆ
เมา อันก่อนจะกินกันมาขึ้นถูกขาว
เหรอ
ไปกินไอ้มาตัว ขึ้นสองแถวที่อยู่เขาชี้ให้ดูเลย ที่
ไม่รู้ตัวด้วย ไม่ทันไม่ทัน อืมไม่ทันไม่ทัน แต่ผิวนี่จะแตกต่างอยู่นะ
ขาว
อืม
ไม่ต้องกินคอลลาเจน พี่จำไม่ต้องกินคอลลาเจนหว่องไม่ต้องกินคอลลาเจน ขาวนี่
มันเหมือนเราขาดอะไรอะพี่อิ๋ว
ขาดอะไรคือ
พอได้กินแล้วไอ้ตรงที่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บเก็บมันจะดีขึ้นนะ
เหรอ
จริงเหรอ
จริง
ก็กินน้ำมันงาดำก็ไม่เห็นมันจะกรึบกับหนูคุยกับหมอแล้วหมอก็บอกว่าไม่มีผลวิจัย
คอลลาเจนช่วยได้ อืม
แล้วแต่ที่สบายใจ
ความรู้สึก
ว่ามันดี
นั่นดิ มีสไลเดอร์ด้วย
เห็นแล้ว ไม่ว่าแล้วพอมุดเข้าไปถึงพอเขายืนอุ้มลูกแล้วเขาก็ ดีใจแบบวิ่งออกมากอด อืม
เขาอึ้งไงเขาจำไม่ได้ให้ดูอยู่
เรียกท้องเหรอ
ไม่คุณ
ไม่ท้องเหรอ
หาย
เรายังไม่หมดความตั้งใจนะนุช ต้องไป เราบอกว่าอันนี้เราบินเร็ว
ว่าเราถึงลาดกระบังสักกี่โมงนะเราออกบ่าย 2:20ใช่ไหม
อืม
ก็ประมาณ 5 โมงได้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้5 โมง6 โมง
บางทีบอก3 ชั่วโมงก็ต้อง5 โมง20เดี๋ยวเช็ค
เช็คในเว็บสิ
โอ้ซอยนี้กล้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หึ
กล้อง304อันกล้องเยอะแยะเลยเว้ยกล้องกล้องกล้อง
เอาล่ะ ไปได้เปล่าไม่รู้ โอ้โห โห
ไม่เราว่า
เท่จังเลย รอใหญ่ก่อน
ไม่ถึงว่าที่เขาแบบ
อืม
อยู่ตรงนี้แล้วมันก็ถึงร้านเขา
อืม
พอตรงนี้
ต้องเดินย้อนกลับมาด้านนี้ ก็ไกลไปอีกนะ
ไกล
เพราะเราต้องไปหาด้านนู้น ต้องกลับไปอีก
ก็จะเดินไปหน่อยก็
เราจะได้ไป